ครับ สวัสดีครับพี่น้อง กลับจากอำเภอจตุรภูมิ ส่งธนู แล้วก่อนกะหากลับมาเนี่ย ก่อนจะถึงบ้านนาเลา กองขยะข้างทาง แนมเห็นเครือบักแตกครับ นี่ครับ ต้นแก่ครับ ต้นแก่นี่ ต้นแก่บางคนสิบ่ฮู้ครับ เขาก็เอานี่ถากเปลือกออก นี่ครับ แก่ของแก่ของมันเลยนี่ จากเหง้ามันน่ะ ลำนี่บ่รุดหรอก 20-30 ปี ดมกลิ่นครับ ดมกลิ่นเนี่ย กลิ่นมันนี่ฮะ นี่ เปลือกมันเนี่ย เรียงนี่ครับ ที่เบิ่งเครือบักแตก หอมครับ หอมแบบครับ เบิ่งว่าเนี่ย เบิ่งลำอ่อนครับ ลำอ่อน มันเป็นไร่เท่าๆ แน่ครับ ขึ้นไปสูงๆ พุ้น ครับ พุ้น ทั้งต้นไม้พุ้น เบิ่งยอดเราครับ นี่คดบ่ได้ ลำตรงก็อยู่เทิงพุ้นครับ ได้อยู่พุ้น เฮ็ดคันใบ 18 มิลอยู่ข้างต้นไม้ครับ ฝ่ามือเห็นบ่ครับ เนี่ย ฝ่ามือนี่ต้นนี้ ได้อยู่ครับ เนี่ย เดี๋ยวมาหาเบิ่งครับ สิได้อยู่พุ้นครับ เกี่ยวขึ้นไปทั้ง เกี่ยวคดขึ้นไปพุ้นเทิงปลายไม้พุ้นนะ แต่เนี่ย ใครรุ่นนี้ทำ มึงแขนผมบ่เนี่ย รุ่นนี้ โอ้ นี่สัตว์แดงลายงาม แต่ว่ามันบ่ตรง บ่ได้ครับ ครับ บ่ตรง ยังหารอเบิ่ง นี่ครับ ต้นข้างต้นไม้ได้อยู่ ปีนเอายาก บ่เอา นี่ก็น่าจะแม่นครับ นี่ครับ แม่นคือกัน นี่ครับ นี่ครับเนี่ย เครือบักแตก นี่ครับ ครับ เห็นบ่ครับเนี่ย ครับ นี่บักแตก คนถึงบ้านนาเลานี่แหละครับ หอมครับ เป็นยาสมุนไพรครับ พุ้นล่ะ ตัวนี้ นี่ครับ แต่มันบ่ตรงให้ มันบ่ตรงให้ครับ อายุตัวนี้ โอ้ย 30 ปียังต่ำครับเนี่ย ตัวนี้ครับ 30 ปียังต่ำ ครับเนี่ย ต่ำๆ เนี่ย ผมคนเบิ่งออกว่าเป็นต้นหยัง แต่มันบ่ตรงเฮ็ดบ่ได้ครับเนี่ย หายากครับ ลำตรงๆ ถ้าได้ตรงนี่เจ้าครับ ใบสิบ่บิดบ่แตก บ่เป็นตาเป็นแหนง เป็นแหนง ติดทนมากๆ ครับ นี่ครับนี่ มันแตกแดงที่ใช้ทำเม็ดธนูว่าว ต้นเหง้าพนนครับผม ต้นไม้ เดี๋ยวรอเบิ่งอีกก่อนครับ ว่ามีอีกบ่ เอ้ย เสียดายเนาะ เบิ่งทางผลว่ามีหรอก ที่เบิ่งไปเมื่อกี้ นี่ครับ ลำอ่อนเพิ่นนี่ ลำน้อยๆ อ่อนเพิ่นนี่ เนี่ยครับ โค้งตรงก็ได้ครับ ลำอ่อนเพิ่นนี่ครับ ลำอ่อนเพิ่น นี่ครับ นี่ นี่ขูดดูแดงๆ ครับ นี่เปลือกเพิ่นข้างในก็แดงๆ แดงครับ งาม มาเบิ่งนี่อีกบ่ น่าจะมี น่าจะเบิดแล้ว อันนี้คลับคล้ายคลับคลาคือกัน แต่บ่แม่นครับ อันนี้บ่แม่นเด้อนี่ บ่แม่น เป็นขุย เป็นขุย ขุยเส้นๆ ทับไปนี่ จั่งซี้บ่แม่นครับนี่ นี่ จั่งซี้บ่แม่นเด้อนี่ ขนาดนี้บ่แม่น หยาบๆ บ่แม่น เพิ่นจะไปพลอยออกครับ เปียกเพิ่น เปียก บ่แม่น เป็นจักๆ นี่ บ่แม่นครับ คือกันแต่บ่แม่นครับ คือกันแต่บ่แม่น คล้ายๆ กัน นี่ หยาบๆ นี่บ่แม่นครับ อึ๊บ อึ๊บ บ่มีบ่ เลาะเบิ่งโซนนี้ก่อนครับ บ่แม่น ไม่มี นี่มีอยู่จุดเดียวอะ นี่ครับ ครับ นี่ก็แม่นครับ นี่ นี่ ลำน้อย เกี่ยวพุ่นละ พอเฮ็ดไป 14 15 อยู่ครับตัวนี้ นี่ครับ นี่ นี่ครับ อันนี้บ่แม่น ลำล่างยังแม่นครับ ลำน้อย ปลูกหยังได้ ปลูกมันเด้ โอ้ นี่ครับ นี่ก็แม่นเครือนี่ เครือหมากแตกนี่ครับ นี่ครับ เอามีดซอๆ เบิ่ง เฮาก็เบิ่งเปลือกมัน เฮาก็ดมกลิ่นมันครับเนี่ย ที่หอมสรรพคุณทางยา หนึ่ง มันเป็นแม่ลูกอ่อนนมบ่มีก็ต้มให้กิน นมเพาะนมหยัง คันงัวบ่มีนมก็ต้ม ฟักต้มให้งัวกินครับ เป็นสมุนไพร สอง เป็นฤทธิ์ แก้ริดสีดวง คันเลือดออกหรือหยังก็กินครับ ริดสีดวงของสมัยยาโบราณเฮาครับ นี่ครับ พิธีเบิ่งนะครับเด้อพี่น้อง ครับ ถ่ายวิดีโอเครือบักแตกขยายให้เพิ่นเบิ่ง เนี่ยเครือบักแตกเจ้าจักบ่ เนี่ยครับพ่อเนี่ย เออจักอยู่เนาะ
หาหยัง
เครือบักแตกครับพ่อ
เอ้ยเกี่ยวกับแม่
เนี่ยเขามาเบิ่งเนี่ยท่านผู้เฒ่าอยู่ไกลยังบ่ฮู้เลยว่าเบิ่งผู้เฒ่า เนี่ยมาเบิ่งแต่พ่อเนี่ย นี่แหละเครือบักแตก
เอาไปหยัง
หนึ่งเป็นสมุนไพรยาแก้นมแม่ม่านบ่มีนมสมัยก่อนเฮา สองแก้เลือดออกดาก กิน สามเฮ็ดใบธนูว่าว นั่นละสามอย่าง
อันนี้ก็ว่าเฮ็ดธนูนี่ล่ะ
เออ เดี๋ยวพ่อถูกต้อง
บ่เคยเห็นเดียว
พ่อใหญ่ซื้อหยัง พ่อใหญ่ซื้อหยัง พ่อใหญ่หยัง บ่ปัญหาคนมาถามนะ ลูกค้าผมหลาย พ่อใหญ่หยัง พ่อใหญ่แบมบ้านหยัง บ้านนาเลา เออ เนี่ย เขามาจากไอ้เมืองหงส์มาครับเด้อ ผ่านปุ๊บ ขันบ่ฮู้ ขันถามหาพ่อใหญ่แบมบ้านนาเลาก็ได้
พ่อใหญ่แหลม พ่อใหญ่แหลม
พ่อใหญ่แหลมบ้านนาเลาเนี่ย เครือแตกอยู่ข้างนาเลานี่แหละ นาเลายังบ่ฮู้ <laughs> นี่แหละครับพี่น้อง
แม่นบ่ฮู้จักอีหลีเลย
แม่น นี่นะครับ
นี่แต่ว่าหมู่อ้ายหมู่ชายเล่นว่าวตะกี้ว่า
ครับ นี่แหละพ่อ
แตก เครือบักแตก
นี่จุดหนึ่งหัน จุดหนึ่งหัน ผู้บ่ฮู้ บ่ฮู้ นี่ครับ
บ่
ครับ
เคยกินแต่เหล้าขาว
เออ ครับ ผู้เฒ่าเพิ่นบ่ฮู้ เดี๋ยวบอกเพิ่นนี่นะครับ นี่ ยาทุบ แต่ว่าเข้าไปปุ๊บ คันคดๆ จังซี่ เฮาบ่สามารถเฮ็ด เฮาบ่สามารถเฮ็ดใบธนูว่าวได้ ต้องหาลำตรงๆ พอ หาลำตรงๆ คดๆ เฮ็ดบ่ได้ มันสิหายากแน่
เจ้าจะได้ฮู้จักกับภาษา
ผมเฮ็ดขายตัวพอ
บ่ เจ้าเข้ามาเจ้าฮู้จักว่าอยู่นี่มี
ผมเนี่ยเห็นเลย เห็นไหม ผมเห็น เห็นไหม ผมเห็นเลย ผมหาเฮ็ดประจำ นั่นแหละ ผมเห็นต้นพุ้น ต้นพุ้น ต้นใหญ่ๆ พุ้นน่ะ ต้นสูงๆ ใหญ่ๆ ต้นนั้นพอ เห็นใบพุ้น เห็นจอดปุ๊บเป็นเบิ่งเลยเหรอ <laughs> ครับ เดี๋ยวจะไล่เมืองอ้อมนี่ มีแค่นี้พอ ป่ามีแค่นี้ติ มีแค่นี้เห็นปะ
แม่น มีป่า
โอ้
ป่าส่วนบุคคลนี่
ครับ หนึ่งมันจะมีป่าเก่าๆ สองป่านำไอ้ดอนปู่ตาเก่าๆ สามวัดป่าเก่าเด้อพี่น้อง นี่แหละครับ โอเคครับ ขออนุญาตพอเด้อ ครับ ถ่ายวิดีโอ ถ่ายวิดีโอของดีเพิ่นบ่ฮู้จัก เออ ครับ เอ้ย เพิ่นโทรหาเอานี่
เขียนหน่อยๆ มันแม่นบ่